วันนี้พามารับประทานอาหารเหนือที่คุ้มเวียงยอง คุ้มเวียงยองณเชียงใหม่ ก็มีการการันตีความอร่อย โดยครัวคุณลีด สังเกตดูโต๊ะรับประทานอาหารโต๊ะเนี้ยจะทำจากเรือค่ะ นี่เห็นไหม จากเรือ ประมาณนี้ ผักเชียงดาที่เรากินน่ะสรรพคุณโหดมากเลยหลังจากที่เราอ่านน่ะเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรหรือผักฆ่าน้ำตาลในเลือด เมนูเนี้ยก็คือยำจิ้นไก่ ตอนแรกเราสั่งมาเราคาดหวังว่าเราจะได้กินยำไก่ที่มันรสชาติแห้งๆ คือแห้งๆเหมือนยำอะแต่ปรากฏว่าออกมามันก็จะเป็นต้มลักษณะแบบเนี้ย หลังจากที่เราชิมแล้วเรารู้สึกว่าแบบ รสชาติมันเป็นสมุนไพรพื้นเมือง แล้วมันจะมีคล้ายๆกับต้มยำผสมกับต้มซุปไก่ โดยมี กลิ่นของ ต้นหัวหอม ข่าตะไคร้ตำกัน แล้วส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นไก่ฉีกเป็นชิ้นๆชิ้นๆซึ่งมันแบบว่า บอกว่าเดี๋ยวนะ
แซ่บๆเผ็ดเครื่องเทศ
ถ้ามันแบบว่าถ้าแซ่บๆแล้วก็เผ็ดเครื่องเทศอ่ะ เป็นเมนูน่าลองอ่ะ เอาไปทำเองก็ได้ คนจะอายุยืน109 ปีอ่ะ มันต้องกินอาหารประมาณ